พี่บรรจุในพื้นที่ในตำบลตัวเอง และพี่ต้องการว่าเราจะพัฒนาท้องถิ่นของเราตัวเองยังไงเนี่ยให้เด็กมันได้รับการศึกษาที่มีความเท่าเทียมเหมือนกับโรงเรียนที่เขาอยู่ในเมือง
โครงการเพชรในตม เป็นโครงการความร่วมมือระหว่าง 3 หน่วยงาน ได้แก่ คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร และกระทรวงศึกษาธิการ จัดโครงการขึ้นเพื่อรับนักเรียนม.6 แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ได้มีโอกาสเข้ามาเรียนครูในสาขาประถมศึกษา โดยผ่านกระบวนการคัดเลือกเพื่อบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับราชการครูในภูมิลำเนาของตนเอง และภูมิลำเนาใกล้เคียง
ก็คือเรารู้อยู่แล้วว่าหมู่บ้านของเราเป็นหมู่บ้านอพปซึ่งจะมีสิทธิ์ที่จะสอบนะคะ หมู่บ้านอพปนี่ก็คือพื้นที่สีแดงมาก่อน เมื่อหลายสิบปีที่แล้ว เราก็รู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องกลับมาเป็นครูที่หมู่บ้านหรือว่าภูมิลำเนาใกล้เคียงนะคะ เพราะงั้นจิตใจเราเนี่ยเมื่อไปเรียนเนี่ยก็จะพยายามเรียนให้จบ แล้วก็ได้ตามเกณฑ์ได้ตามสเปคคือมีเกรดเฉลี่ย ตามที่มหาวิทยาลัยกำหนดและโครงการกำหนด แล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมที่กอรมนจัดให้
ผู้ที่จะสมัครโครงการเพชรในตมได้ ต้องมีคุณสมบัติหลักๆ คือ 1. มีสัญชาติไทย 2. กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 3. ต้องมีทะเบียนบ้านของตนเองและผู้ปกครองอยู่ในพื้นที่ของหมู่บ้านอพป. 4. ผู้ปกครองต้องมีรายได้รวมตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในตามประกาศรับสมัครคัดเลือกนิสิตโครงการเพชรในตม 5. ต้องมีเกรดเฉลี่ยรวม 5 เทอมไม่ต่ำกว่า 2.75 6. มีผลสอบ TGAT TPAT 5 และ A-Level ในวิชาภาษาไทย วิชาภาษาอังกฤษ และวิชาคณิตศาสตร์ ผ่านตามเกณฑ์ที่กำหนด 7. เป็นผู้ที่มีความประพฤติดี บุคลิกภาพดี สุขภาพร่างกายและจิตใจแข็งแรง รวมถึงไม่เป็นโรคติดต่อร้ายแรง
ข้าราชการครูทำหน้าที่ในการสอนชาวบ้าน สอนลูกหลานชาวบ้าน แล้วก็เป็นชาวบ้านในชุมชน แล้วก็เป็นบุคลากรของรัฐในชุมชน มันหาหน่วยงานได้ไม่กี่หน่วยงานที่จะทำหน้าที่ในการสื่อสารประสานความสัมพันธ์ระหว่างชุมชนต่างๆ สร้างทรัพยากรบุคคลในการแก้ไขปัญหาให้กับท้องที่ต่างๆด้วย
สิ่งที่มีโอกาสได้ช่วยเหลือและก็ดำเนินการในกรมนก็คือในหน้างานของพวกเราที่มันจะต้องเกี่ยวข้องกับในเรื่องของสังคมก็ในเรื่องของความปลอดภัยของเด็กนักเรียนเรื่องของขอบงานในเรื่องของความเป็นอยู่แล้วก็การดูแลในเรื่องของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน
การสมัครเข้าโครงการเพชรในตมนั้น มีขั้นตอนที่ชัดเจนและโปร่งใส เพราะนับตั้งแต่เริ่มประกาศรับสมัครไปจนการคัดเลือกตามคุณสมบัติ โดยผ่านคณะกรรมการพิจารณากลั่นกรองผู้มีสิทธิ์เข้ารับการคัดเลือก และคณะกรรมการดำเนินงานการสอบคัดเลือก ที่ประกอบด้วย กอรมน มสว และจากสพฐกระทรวงศึกษาธิการ การคัดเลือกนั้นก็จะมีจากการดูแฟ้มผลงาน ดูจากคะแนนสอบ 5 วิชา คือ TGAT TPAT 5 A-Level และสุดท้ายที่การสอบสัมภาษณ์
อนาคตกระบวนการผลิตครู มันจะเข้าสู่กระบวนการผลิตระบบปิดในไม่ช้า จะเป็นการผลิตครูตามออเดอร์ โรงเรียนมันน้อยลง ดังนั้นเนี่ยโครงการเพชรในตมเป็นการผลิตครูเพื่อตอบโจทย์โรงเรียนของชุมชน โรงเรียนที่อาจจะไม่ได้อยู่ในเมืองใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการเพชรในตมจะไม่มีวันหายไปจากการศึกษาไทยครับ
คนที่ผ่านการคัดเลือกโครงการนี้ จะได้เข้าเรียนปริญญาตรีคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ในสาขาเอกวิชาการประถมศึกษา โดยทางมหาวิทยาลัยจะมีหอพักให้อยู่ฟรี และจะได้รับทุนสนับสนุนจากมหาวิทยาลัย ร่วมกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรอีกด้วย เมื่อเรียนจบครบตามเงื่อนไข ก็จะได้รับการบรรจุเป็นข้าราชการครูเพื่อพัฒนาพื้นที่ ในสถานศึกษาสังกัดกระทรวงศึกษาธิการตามภูมิลำเนาของตนเอง น้องๆสามารถติดตามข่าวสาร การรับสมัครสอบครูเพชรในตม ในแต่ละปีได้ที่ www.admission.swu.ac.th หรือฝ่ายแนะแนวประจำโรงเรียน รวมทั้งเว็บไซต์ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร เรามาร่วมพัฒนาชีวิตให้มั่นคงไปด้วยกัน กอรมนเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส www.isoc.go.th